โสโคปนนพันเตกัดพินัทารวันังกัปตะปุกกลาสะอัตตารวาเสเนวะอนุญญาโตนัญญตระปุกกลาสะอัตตารอัตตตังหุต at ิกัดพินันติหิวตังสังกัปตะนะสังโฆวากัดโนวากัดมินังอัตถารติ สังฆัสสะจคานัสัจจสามัคคีอาภุกลาเสวะอัตถาราสังฆัสสพพิคานัสสพพิตัสเซวะปุกลาสปิอัตถะตังโหติกัตวิตังอิเานิกัสต um. ิมัง no กัตวินาดุสังดัสามัคการวิณังอัตถาริตุงโยจินโนจีวโรวาดุปะละจิวโรวา โยวาปนะอุจจัยสติอเจวะจีวรกัมมังนิทภาพิตตวาสภาวะวิธานังอปริหาปิตตวากัตวินังัตถาริโตงสมัธโทภวิสติ